ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ ต้องขอบคุณลาวจริงๆ ประเด็นร้อนไทย ยู สาม ปี แค่เจ๊ามาเลเซีย แต่ได้เข้ารอบสุดท้ายต้องขอบใจทางทีมชาติลาวจริงๆโดยทีมชาติไทยเสร็จสิ้นภารกิจผลงานรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ ที่ประเทศมองโกเลีย ในการเป็นอันดับที่สอง หลังจากเกมสุดท้ายเสมอมาเลเซียไป ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนเกมการแข่งขันทีมชาติไทยชุดนี้มีเงื่อนไขง่ายๆที่จะเข้ารอบสู่สุดท้ายแบบอัตโนมัติคือต้องปราบทีมเพื่อนบ้านทางแดนใต้ให้จงได้ ซึ่งหากเป็นแบบนั้นช้างศึกก็จะจบด้วยการคว้าแชมป์กลุ่มโดยไม่ต้องไปดูผลการแข่งขันของอีกคู่อย่างไรก็ดีเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดนะฮะที่สนามหญ้าเทียม เอ็ม เอ เอฟ อาฟุตบอลเซ็นเตอร์ณเมืองอูรันบาตอร์แม้ลูกทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะจะทำผลงานเข้าป้ายอันดับที่สองของกลุ่มแต่การจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยการเป็นอันดับที่สองนั้นยังต้องลุ้นอีกหลายตลบเลยนะ โดยก่อนจะต้องไปถึงเรื่องเงื่อนไขนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าผลงานเกมเจ๊ามาเลเซียแบบไร้สกอร์นี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างเริ่มจากกันข้อที่หนึ่งกันก่อนกันละกันเสือผู้เล่นของทีมชาติไทยได้รับข่าวดีเมื่อเบนจามินเจมส์เดวิสมิดฟิลด์จากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดฟิตพอจะลงมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงหลังได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างช่วงต้นเกมที่เจอกับทางมองโกเลียในเกมแรก ส่วนผู้เล่นคนอื่นนั้นยังเป็นแข้งหน้าเดิมๆนะฮะที่โค้ชโย่งเลือกใช้มาโดยตลอดและรับก็จะมีนาคินวิเศษชาติโจทันเข็มดีอนุศักดิ์ใจเพชรจตุรพัฒน์สัจธรรมส่วนแดนกลางก็จะเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคุมเกมร่วมกับทางอีฟันเดเราะและก็เบนจามินเจมส์เดวิสโดยแนวรุกจะเป็นหน้าที่ของสกุลชัยแสงโทโพจักริดภารพลและก็กรวิทยสา อย่างไรก็ตามเกมผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีปัญหาทีมชาติไทยที่เจอมาโดยตลอดนั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บของสกุลชัยแสงโทโพตัวบริมเส้นจากทางเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี วางเท้าลงพื้นผิดจังหวะจนได้รับอาการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวแล้วสัมพัฒน์เกษีก็ลงมาสนามมาเล่นแทนรูปเกมผ่านไปครึ่งทางเป็นทางเสือเหลืองนั้นที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยอาศัยการวิ่งเพจเข้าใส่หาแข้งทีมชาติไทยจะทำให้บรรดาผู้เล่นของเราเจอปัญหาในการเอาตัวรอดในครั้งนี้ และเมื่อถึงในช่วง ยี่สิบสี่ นาทีแรกนะฮะนายใหญ่ทีมชุดนี้เลือกถอดเบนจามินเจมส์เดวิสออกและส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาเล่นแทนถึงอย่างนั้นก็ตามทีมมาเลเซียยังคอยทำลายจังหวะตั้งเกมของไทยเล่นบอลหนักใส่ธนวัฒน์จนเกือบถูกหามออกจากสนามไปอีกคนและตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกทีมชาติไทยไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูได้เลย เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเป็นมาเลเซียนะฮะที่มีโอกาสเข้าทำได้ลุ้นมากกว่าและเกือบชิงนำจากทางอาฮาริสอดัมได้รับที่เติมสูงขึ้นโขกในจังหวะลูกเตะมุมแต่เคราะห์ดีของไทยที่รอดพ้นไปได้เนื่องจากบอลเจ้ากรรมไปชนคานเขาอย่างจัง มาเลเซียที่ตอนนี้เล่นได้แบบสบายๆเพราะหากได้หนึ่งแต้มก็เพียงพอให้พวกเขาทะยานเข้าสู่รอบต่อไปแล้วจะเรียกความเก๋าเกมหรือเล่ห์เหลี่ยมก็ได้เพราะช่วงท้ายแข้งเสือเหลืองเล่นกับเวลามากยิ่งขึ้นพยายามถ่วงจังหวะเกมให้ช้าลงเพื่อดึงผลการแข่งขันนี้เอาไว้และเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายทีมชาติไทยเร่งเครื่องเต็มอัตราศึกสร้างโอกาสสองประตูจากลูกยิงของเจ้ากันและก็ช็อตโซโล่เดียวจากทางกรวิทยสาแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ผ่านมือมูฮัมหมัดกานีผู้รักษาประตูของทางมาเลเซีย จากผลสกอร์ที่เกิดขึ้นและรูปแบบเกมที่ออกมาต้องยอมรับนะว่าเรื่องระบบการเล่นของทีมไทยยังเป็นรองเสือเหลืองอยู่การต่อบอลก็ช้าการเข้าทำก็ช้าและจังหวะการสร้างสรรค์ไม่เกิดขึ้นเลยในเกมเกมนี้ผิดกับทางมาเลเซียที่แม้จะเล่นด้วยลูกหนักนะฮะแต่การต่อบอลและการเอาชนะในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนั้นทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควร แม้ที่ผ่านมามาเลเซียจะทำประตูได้ค่อนข้างจะน้อยแต่เฮดโค้ชของพวกเขาไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องนี้เพราะสุดท้ายลูกทีมก็สามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการเข้ามาได้ ส่วนฝั่งทีมชาติไทยนั้นยังต้องรุ้นการเข้ารอบสุดท้ายด้วยการติดอันดับสองดีที่สุดนะฮะจากสิบกลุ่มเป็นสี่ทีมเพราะการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มที่จะแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิการะหว่างมองโกเลียกับทางสปป.ลาวมีผลต่อการเข้ารอบในครั้งนี้ เนื่องจากว่าณตอนนี้ไทยมีห้าแต้มจากทั้งหมดสามเกมแต่ห้าแต้มนี้จะไม่ได้ไปวัดกับกลุ่มอื่นทั้งห้าคะแนนเพราะการวัดอันดับสองดีที่สุดนั้นกับอีกสิบกลุ่มนั้นจะตัดผลการแข่งขันที่เจอกับทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มไปเนื่องจากบางกลุ่มมีไม่ถึงสี่ทีมโดยกรณีทางมองโกเลียนั้นไม่แพ้จะทำให้เจ้าภาพกลุ่ม เจ จบอันดับสามของกลุ่มซึ่งทางสปป.ลาวจะจบอันดับสุดท้ายทีนี้แหละครับปัญหาจะเกิดขึ้นกับทางทีมชาติไทยเต็มๆเลยนะเพราะหากเกิดเช่นนั้นทีมไทยจะเหลือแต้มไปวัดกับกลุ่มอื่นอีกแค่สองแต้มเท่านั้นจากผลเสมอมองโกเลียกับทางมาเลเซียในครั้งนี้ แล้วหากไทยนั้นจะเอาคะแนนไปวัดกับกลุ่มอื่นด้วยการมีแต้มมากกว่านั้นแล้วก็ต้องเป็นอย่างไรคำตอบเดียวคือสปป.ลาวต้องเอาชนะมองโกเลียจนได้เพื่อการันตีที่สามแล้วถีบมองโกเลียไปจมบ๊วยแน่นอนหากเป็นเช่นนั้นทีมไทยจะถูกตัดแต้มออกแค่คะแนนเดียวและจะมีแต้มในมือไปวัดกับอีกเก้ากลุ่มด้วยการมีสี่แต้มเต็มในครั้งนี้และนะผมผลออกมาก็คือลาวนั้นสามารถเอาชนะทางมองโกเลียมาได้สามต่อสองแบบหืดจับเลยทีเดียวพร้อมส่งไทยนั้นไปรอบคัดเลือกในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องขอบคุณทีมชาติลาวจริงๆนะฮะจัดเต็มจัดหนักให้แบบนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเห็นเกมทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติมาเลเซีย โดยงานนี้นะผมเรามาดูความรู้สึกของทางแฟนบอลกันดีกว่าว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้างหลังได้รู้มาว่าทีมชาติไทยนั้นเสมอกับทางทีมชาติมาเลเซียในเกมเกมนี้ เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเป็นเกมที่ดีนะมาเลเซียทำได้ดีเป็นอย่างมากในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียทำได้ดีแต่ทีมชาติไทยก็ยังคือที่สุดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยพวกคุณทำได้ดีแล้วแม้จะไม่ใช่ผู้เล่นจากชุดดีสุดก็ตามที คอมเมนต์ต่อมาขอให้ไทยเข้าสู่รอบสุดท้ายเช่นเดียวกันพวกเราคืออาเซียนจากทางมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่มีการบาดเจ็บบ่อยมากนะฮะสิบนาทีบาดเจ็บถึงสิบครั้งสำหรับมาเลเซียในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียนั้นเล่นได้ดีมากจริงนะขอแสดงความยินดีกันอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาเล่นเบาๆหน่อยก็ได้ครับมาเลเซียไม่ว่าจะมากี่ปีมาเลเซียก็เล่นบอลแบบนี้เตะบอลอย่างแรงทั้งบอลและนักเตะควรจะปรับปรุงหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมา หวังว่าลาวจะเอาชนะมองโกเลียได้ในเย็นนี้ที่อนุญาตเพียงแค่หนึ่งแต้มหนึ่งประตูจะถูกหักออกจากคะแนนรวมของประเทศไทยและไทยจะอยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่าสำหรับอันดับรองชนะเลิศสี่กลุ่มดีสุดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทำได้ดีมากทีมเยาวชนของมาเลเซียที่จริงแล้วมาเลเซียส่งทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมารายการนี้ด้วยซ้ำไปนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นแมตช์ที่ดีมากเลยนะไทยแลนด์มาเลเซียผลงานดี ยินดีด้วยครับมาเลเซียสำหรับการเข้าสู่รอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณคือทีมดีสุดในอาเซียนยินดีด้วยนะมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาผู้ชนะคือมาเลเซียในเกมเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาแท็กติกของมาเลเซียในเกมนี้คือการให้ทำให้เสมอกัน คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ง่ายมากเลยนะสำหรับมาเลเซียในเกมเกมนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะผมงานนี้ก็ได้บอกว่าฉันคิดว่าไทยนั้นจะเข้าสู่รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานในครั้งนี้ เป็นว่าผลเสมอในนัดนี้นะฮะทำให้ไทยนั้นรู้สึกวิวๆไม่ใช่น้อยเพราะต้องรอลุ้นคู่ของทางลาวกับทางมองโกเลียแต่ผลสรุปสุดท้ายลาวก็สามารถเอาชนะมองโกเลียไปได้สามต่อสองในเกมเกมนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ขอโทษแฟนบอลชาวไทยมาดามแป้งเผยหลังช้างศึกยูยี่สิบสามปีเจ๊ามาเลเซียไปศูนย์ต่อศูนย์ โดยงานนี้ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีออกมาเปิดใจหลังทัพช้างศึกยูยี่สิบสามปีทำได้เพียงแค่เสมอมาเลเซียไปศูนย์ต่อศูนย์จบอันดับที่สองของกลุ่ม เจ ในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกต้องไปลุ้นอันดับสองดีสุดนะฮะเพื่อเข้ารอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานกันต่อไป โดยเงื่อนไขของไทยก็คือต้องลุ้นให้สปป.ลาวชนะมองโกเลียเท่านั้นทำให้ไทยถูกตัดแต้มที่เจอกับทางมองโกเลียนัดแรกออกไปหนึ่งแต้มก็จะเหลือสี่แต้มช่วยให้ไทยนั้นผ่านเข้ารอบเป็นที่สองดีสุดทันทีแต่หากสปป.ลาวเสมอกับหรือว่าแพ้มองโกเลียจะทำให้ไทยถูกตัดไปสามแต้มที่เจอกับทางสปป.ลาวทำให้ไทยนั้นเหลือแค่สองแต้มเท่านั้นก็จะตกรอบทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังเกมมาดามแป้งได้กล่าวมาว่าขอบคุณนักกีฬาสตาฟโค้ชทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณที่แฟนบอลชาวไทยขอโทษที่วันนี้เราไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียเก็บสามแต้มเอาไว้ได้โดยการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ยู สาม ปีในครั้งนี้ ที่มีหลายสายด้วยกันนะฮะซึ่งแต่ละสายก็ไม่ได้มีแค่สี่ทีมเหมือนกลุ่ม J ดังนั้นจึงมีกฎออกมาเพื่อให้คะแนนเฉลี่ยเท่าๆกันในครั้งนี้ ซึ่งเราจะเป็นอาที่สองดีสุดหรือไม่นั้นต้องไปดูคู่แข่งขันระหว่างมองโกเลียกับทางทีมชาติลาวถ้าว่ากันตามกฎทฤษฎีแล้วเราต้องเชียร์ลาวให้ชนะมองโกเลียให้จงได้เท่านั้นเพราะทำให้มองโกเลียตกเป็นทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มทำให้ไทยถูกตัดแต้มที่เสมอกับทางมองโกเลียออกไปหนึ่งแต้มก็จะเหลือสี่แต้มผ่านเข้ารอบต่อไปได้ แต่ถ้าสปป.ลาวนั้นเสมอหรือแพ้มองโกเลีย ทำให้ไทยนั้นถูกตัดแต้มที่ชนะสปป.ลาวออกไปสามแต้มก็จะเหลือแค่สองคะแนนและจะไม่เข้ารอบสุดท้ายแต่ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วด้วยการเตรียมความพร้อมที่ยังไม่ดีมากนะฮะด้วยเวลาและก็ปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งแป้งเห็นแล้วว่าทุกคนทำได้ดีที่สุดนั้นสิบวันที่เก็บตัวอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่ชอบบรรยากาศที่ต้องไปลุ้นคนอื่นเขาชอบลุ้นของตนเองซะมากกว่าและมาดามแป้งคนนี้ก็ได้กล่าวไว้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีไปรอบคัดเลือกกันให้จงได้นะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ